เตรียมจัดยิ่งใหญ่จันทบุรีสรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน สองพันยี่สิบห้า โครงการขยายช่องทางการตลาดและส่งออกสินค้าเกษตรสู่สากลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชว์เสน่ห์จันทบุรีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรคุณภาพ พร้อมจัดจำหน่ายสินค้า OTOP สินค้า จี ไอ ต่อยอดศักยภาพการส่งออกภายใต้แนวทางจากท้องถิ่นสู่สากลอย่างเป็นรูปธรรม ให้ผลผลิตภาคการเกษตร จังหวัดจันทบุรีเป็นที่แพร่หลาย โดยมีนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายธัญสิทธิ์ชาติวิริยะพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรี นายอุกฤษวงศ์ทองสาลี ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี นายภูมิพัฒน์ตั้งเจริญสิริ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรีร่วมเปิดงาน พร้อมเตรียมผลผลิตสินค้าเกษตร สมุนไพร และสินค้าแปรรูป นวัตกรรมของจังหวัดจันทบุรีวางจำหน่าย รวมถึงการประกวดผลไม้เมืองร้อนจำนวน หก ชนิดได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง กล้วยไข่ และสละ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี